ธรรมิกถา หลังฟ้าสนธยาในวันนี้ เราคงจะต้อง เสียเวลาทบทวน ขบวนการฝึกหัดพัฒนาเสขปฏิปทาของเรา เพราะ เรามีเวลาอยู่ด้วยกันในคอร์สนี้ที่เรียกว่า Learner Course ซึ่งมันก็แปลมาจากคำว่าเสขปฏิปทา เป็นภาคภาษาบาลี ภาคภาษาไทยของเราแปลว่า ข้อปฏิบัติของผู้ศึกษา ว่าตามภาษาพุทธเจ้าท่านใช้คำว่า เสขปฏิปทา เรามีเวลาจำกัดอยู่ สิบวัน และมันก็ใช้ใช้เวลานี้เปลืองมาสิ้นมาห้าวันหกวันแล้ว ค่อนทางแล้วนะ ทีนี้ จำเป็นจะต้องทบทวน ขบวนการของเหตุปัจจัยเหตุผลในเรื่องราวของเรื่องนี้ ให้เข้าใจอีกไม่เช่นนั้นมันจะเลอะเลือน ฟั่นเฟือน <coughs> สับสน เพราะเรามาด้วยกัน หลากหลาย หลายระดับ หลายความพร้อมหลายความสุขงอม มันจะเป็นจะต้องปรับ ปรับแนวทาง ปรับ หลักสูตร ปรับระบบ ให้เหมาะสมกลมกลืน พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ ไม่ใช่ศาสนาแห่งการพูด ธรรมดา มุ่งสอน สิ่งที่ทุกคนทำได้ มุ่งสอนสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อมนุษย์ทุกคน ที่เหมาะสมกับความพร้อม และความสุขงอมของแต่ละคน เพราะฉะนั้น เสขปฏิปทาของเรา มันมีคนมามากหลากหลาย <coughs> มารวมกัน จึงจะเป็นต้องปรับ เมื่อเราเดินไปอีกสักพักหนึ่งต้องย้อนกลับมา มาทบทวนซะก่อน มิฉะนั้นมันจะสับสน ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งในทั้งนอก มารวมกัน ในเวลาและสถานที่แห่งเดียวกันในกิจการเดียวกัน ทำอย่างไรจะได้ประโยชน์ด้วยกัน ให้มันเป็นระบบที่เรียกว่าบูรณาการ ที่สังคมบ้านเมืองโลกเขากำลังเรียกร้องหา integration คือการ โยงใยแบบทำให้มันเป็นสมบูรณ์แบบทุกส่วน ให้ได้ประโยชน์ไปพร้อมกัน เรามี คนเก่าคนใหม่ คนในคนนอก ในขณะเดียวกัน มีการศึกษา ทั้งระบบเก่าระบบใหม่ระบบในระบบนอก จึงจะเป็นจะต้อง ปฏิรูป และบูรณาการให้มันสมบูรณ์ อะไรคือเก่าอะไรคือใหม่อะไรคือในอะไรคือนอก เอาเฉพาะวันนี้ก็ได้มาใหม่ก็เยอะ ไม่ได้มาตั้งแต่วันแรก ไม่ได้มาตั้งแต่วันที่แปด พวกมาก่อนก็อบรมกันมากระทำกันมาพูดกันมา หลาย step หลายขั้นตอน เป็น process เป็นกรรมวิธีมา พวกมาใหม่จะไม่สามารถได้รับรู้ได้ได้เข้าใจได้เลย นี่คือคนใหม่ที่มาวันนี้ก็มีเยอะ เพิ่งจะมาฟัง เพิ่งจะมาร่วม ที่มาก็มาสนับสนุนนั่นแหละมาเอาประโยชน์ตนด้วยประโยชน์ประโยชน์ผู้อื่นด้วย ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนา บัณฑิต ในทางพุทธศาสนาคือผู้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์แนวตั้ง ประโยชน์ ตาเห็น ประโยชน์ที่เลยล้ำตาเห็นประโยชน์ชาตินี้ประโยชน์ชาติหน้า ประโยชน์แนวนอน ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น และประโยชน์สังคมประโยชน์ทั้งสอง การศึกษาในพุทธศาสนา มุ่งฝึกคน ให้เป็นผู้ที่เอาประโยชน์ ได้ทั้งสองจึงชื่อว่าบัณฑิต เราพูดกันมามากแล้วอปมัตโตอุโภอเถอธิคันหาหิปันติโต ทิฏเถธเมจโยอโทโยจัตโทสัมปรายิโก อัฏฐาพิสมยาเทโรบัณฑิโตติปวุจติ บุคคลผู้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทพัฒนา คุณภาพชีวิตขึ้นมา ถือเอาได้ทั้ง ประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ที่ตาเห็น ประโยชน์ทางวัตถุ ในชาตินี้ในชีวิตนี้ หรือประโยชน์ที่ตามองไม่เห็นทางด้านคุณค่าทางจิตใจ ในสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุแต่เป็นสิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจนั้น หรือชีวิตที่หลังจากตายแล้วเรียกว่าชาติหน้า ถือเอาได้ทั้งสอง ท่านจะว่าเป็นบัณฑิตไม่ต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไหน อัตถาพิสมัญญาทีโรบัณฑิโตติปวุจติ บุคคลผู้ฉลาดถือเอาประโยชน์ได้เช่นนั้นจึงชื่อว่าบัณฑิต เพราะงานนี้เราต้องการให้คนทุกคนได้ประโยชน์ด้วยกัน ให้ทุกคนได้เป็นบัณฑิตเดบัณฑิตในการในการศึกษา ในฐานะเสขปฏิปทานี้ คนเก่า ที่มาตั้งแต่ วันที่แปด ก็สืบทอดกันมาเป็นขบวนการเป็นระบบ ฟังมาประพฤติปฏิบัติมาทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ฝ่ายมาสนับสนุนภายนอก วงนอก ก็ได้ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา แต่คนใหม่มาวันนี้ ก็ควรจะได้ด้วยกัน เราจึงบอกว่าจะต้องสมบูรณ์แบบทั้งทั้งนอกทั้งในทั้งใหม่ทั้งเก่า จึงต้องย้อนจึงต้องทบทวน อันนี้ใหม่สำหรับมาวันนี้ก็ก็จะต้องได้ประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังให้เข้าใจร่วมกัน การกระทำใดๆในโลกนี้ถ้าถ้าทำร่วมกันแต่ไม่เข้าใจด้วยกันมันไม่ได้ประโยชน์ ทำไปด้วยความสับสน อันนี้เก่าเก่าสำหรับบุคคล ในการมาในสถานที่ในการเวลาที่กำหนดนี้ ผู้มาใหม่วันนี้ได้ยินข่าวว่ามาไกลๆก็มี มาจากเมืองกามาลาสังสายกามา กาฬสินธุ์ก็มี เพื่อ มาแล้วก็จะจะมาได้รับประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายด้วยกัน ก็ควรจะได้ย้อน ทบทวนย้อนคืนสู่พื้นฐานเดิมๆที่เราเริ่มมา มันจะสอดคล้องกลมกลืน ส่วนเก่าและใหม่อีกอันหนึ่งคือระบบ การศึกษาของเราผู้และผู้อื่นได้จะลืม ต้องทบทวน เพื่อนสหธรรมิก นิสิตนักศึกษา ที่เรียนในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยของของคณะสงฆ์จัดตั้ง พวกปริญญาตรีบ้างปริญญาโทบ้างหลายคณะหลายศาสตร์ ก็มารวมกันอันนี้ชื่อว่าการศึกษาระบบใหม่ที่จัดตั้ง ที่จัดตั้งขึ้นมา นี่ใหม่นะใหม่ทางระบบการศึกษา แต่ผู้ที่บวช มาเรื่อยๆไม่ได้เข้าโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัย แต่ก็ศึกษาอยู่ อย่างอาตมานี่แหละเป็นต้นอย่างผมเป็นต้น ยี่สิบปีมาแล้วไม่ได้มันไม่ได้นักธรรมตรี นี่คือระบบเก่ากึก ระบบนี้เป็นระบบการศึกษาแบบเก่า แบบเก่าที่เรียกว่าไตรสิกขา พอบวชปั๊บอุปถาก็ยัดให้เลยยัดบวชให้เลยยัดไตรสิกขาให้เลย บัดนี้คุณบวชแล้วนะ ทัสมาติหาเตปพชิเต ตถาคตปเวทิเต บัดนี้คุณได้บวชในธรรมวินัยที่พระถาพระตถาคตตรัสไปแล้วดีนะตรัสไปแล้วดีแล้วนะ ท่านจงเธอจง อธิศีลสิกขาสิกขิตพัง อธิจิตตสิกขาสิกขิตภาอธิปัญญาสิกขาสิกขิตพันติ คุณทั้งหลายจงตั้งใจศึกษาอย่างแรงกล้าในเรื่องอธิจิตอธิศีล ศีลอันยิ่งอธิจิตจิตอันยิ่งอธิปัญญาปัญญาอันยิ่ง อย่างแรงกล้าด้วยความเคารพ ผู้บวชมันก็ก็ยอมรับใส่เก้าว่าอามะพันเต ก็ไปว่าโดยเขาหน่อยเสียนั่นอยู่ดอก นั่นคือคือคือปฏิญาณเพื่อจะรับการศึกษา แล้วก็ศึกษามาตามนั้น รักษาศีล หัดเจริญสมาธิภาวนา อุตสาห์เก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรวมซึ่งความรู้ในธรรมพุทธศาสนา อันนี้ชื่อว่าการศึกษาแบบเก่า ระบบเก่า ระบบไตรสิกขาระบบพัฒนาชีวิตไปทั้งระบบ ทั้งพฤติกรรมทางกายวาจาและจิตใจคือด้านสมาธิ และขบวนการรับรู้คือสติปัญญา นี่ระบบเก่า แล้วก็ระบบใหม่ก็ได้มาพบกันที่นี่ จึงจึงกล่าวอยู่เสมอว่าทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งในทั้งนอก ที่นี่มองแบบ bird bird's eye view มองแบบนกบินไปถึงบนบนฟ้ามองดูข้างล่าง เขาบอกว่ามองแบบทิวทัศน์ มองแบบให้เห็นควบคุม เราจะเห็นได้ว่า ในและนอก ฝ่ายเหลืองๆบรรพชิต นี่อยู่วงในของพุทธศาสนา ศึกษาร่ำเรียนไตรสิกขาแบบแบบใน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 วงใน คือภิกษุนักบวชนี่ท่านถือว่าเป็นเป็นเป็นบริษัท วงใน ภายใน แล้วภายนอก คือญาติโยมที่มานุ่งขาวห่มขาว อันนี้ถือว่าเป็นพุทธบริษัทวงวงนอก ไม่ได้อยู่ในวงใน แต่ก็มาศึกษาร่วมกันในที่นี้ มาศึกษาร่วมกัน กิน ตื่น นั่งยืนเดินนอนทุกอย่างทำเหมือนกันหมด ทางเหลืองๆทางพระภิกษุสามเณร กินครั้งเดียว ในภาชนะเดียว ทางอุบาสกอุบาสิกาผู้เข้ามาสู่การศึกษานี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรพิเศษไปกว่ากัน นี่คือภาษาระบบ ภาษาหลักสูตร ปฏิรูปการศึกษาที่แท้จริง นั่น ไม่ต้องไปรอให้สปชจัดการใช่ไหม พวกเราทำกันเอง นี่แหละคือปฏิรูปที่แท้จริง ปฏิรูปนั่นนะ เป็นภาษาบาลีปฏิรูปังแปลว่าทำให้เหมาะให้ควร ให้ดีให้งามให้เหมาะสมกลมกลืนนะ นี่แหละคือการระบบใช้ระบบปฏิรูปการศึกษา เราจึงต้องประสานประสานระบบประสานหลักสูตร ประสานแนวทาง ทั้งทางในและทางนอก ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งในทั้งนอก เอามาบูรณาการกันเป็น integration ที่พูดมาอย่างนี้เพื่อจะย้อน ทบทวนตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ ยิ่งผู้ที่จะมาใหม่ในวันนี้เพื่อจะมาฟังธรรมด้วยมาฟังเทศน์มาทำบุญมาให้ทาน ผู้ที่มาวันนี้ก็ก็ชื่อว่ามารับการศึกษาเหมือนกัน ผมอยากจะพูดอะไรให้ท่านหลายฟังว่า ความเจริญ ทางวัตถุ อาคาร สิ่งก่อสร้าง ยิ่งใหญ่มโหฬาร มโหฬารอาราอาราม วัดวาอารามโบสถ์วิหารที่สร้างมาใหญ่โต ไม่ใช่เป็นเครื่องบ่งบอกความเสื่อมความเจริญของพุทธศาสนานะ ความเจริญและความเสื่อมของพุทธศาสนา อยู่ที่การศึกษานี้ วัดหรืออาราม เป็นสถานที่พัฒนาจิตใจชุมชน ขยายธรรมเสริมเพิ่มขยายปัญญาให้แก่ชุมชนได้ไหม นั่นจึงชื่อว่าเป็นความเจริญของพุทธศาสนา และถ้าวัดถ้าชุมชน สถาบันนี้ ไม่สามารถทำหน้าที่ดังนี้ได้ ถึงจะสร้างใหญ่โตมาแค่ไหนก็ตาม ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เป็นความเสื่อมที่สุดด้วยซ้ำไป ต่อไปจะเหลือเพียงซาก สิ่งที่สร้างมาใหญ่โตของวัดของวาโดยถ้าไม่ได้ทำหน้าที่อย่างนี้ มันจะกลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ของทางสังคม คือจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว และจะเหลือเพียงซากของวัฒนธรรม โดยเขาไม่ได้พัฒนาทางจิตทางใจเลย และตัวศาสนาก็สั่นคลอนง่ายๆก็จะหมดไปสิ้นไป ประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาที่ผ่านมา เมื่อเจริญเต็มที่ทางวัตถุและจะมีความเสื่อม ความเสื่อมทางหลักธรรมทางหลักเกณฑ์ทางหลักการทางพุทธศาสนา ทางสังคมก็จะเกิดขึ้น ความเสื่อมเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาหลังจากความเจริญสูงสุดทางวัตถุ สุโขทัยอยุธยา ถ้าดูใกล้ ย้อนไกลออกไป นครวัดนครธม ปราสาทบันทายสมาปราสาทหินพิมายปราสาทพนมรุ้ง เขาพระวิหารเหล่านี้เป็นร่องรอยแห่งความเจริญทางวัตถุทางสร้างแห่งวัฒนธรรม และเป็นร่องรอยแห่งความเสื่อมของจิตใจทางศาสนา พระเจ้าอโศก มีศรัทธามั่น ในพระพุทธศาสนา แต่ละวันเลี้ยงพระเป็นวันละแสน เพราะความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า ศรัทธามากขึ้นก็ทุ่มเท อามิสปัจจัยถวาย นั่นเป็นความเจริญทางวัตถุ เรียกว่าอามิสภัยบุญอามิสวิปุลาภาษาบาลีว่าอามิสวิปุลา แปลว่าอามิสภัยบุญ รุ่งเรืองพรั่งพร้อมไปด้วยอามิส ด้วยวัตถุ แต่ในขณะเดียวกัน ณธรรมวิปลาณธรรมวิปุลา ธรรมะเสื่อมไม่ไพบูลย์เลย เพราะผู้ที่อยู่วงในคือพระสงฆ์ ไม่มีการศึกษาไม่มีการฝึกหัดพัฒนาในไตรสิกขา ก็มุ่งแต่จะเสพเสวยวัตถุลาภสักการะเสริญสรรเสริญเยอๆนั้น หมกมุ่นสยบทางด้านจิตใจ ก็มีแต่แสวงหาสิ่งเหล่านั้น คนนอกศาสนาที่รอคอยจะไหวจง เห็นว่าพระสงฆ์นั้นอยู่ดีกินดีมีแต่คน หลั่งไหลมาสนับสนุนมาถวาย ก็ปลอมตัวเข้ามามาบวช เพื่อจะขโมยธรรมวินัยนี้หากิน ธรรมเถธรรมวินัยเยธรรมเถนโก พระพุทธโต บวชมาขโมยธรรมวินัยนี้เลี้ยงชีพ เพราะเห็นว่าคนทั้งหลายเขาศรัทธามากเจริญมากทางพุทธศาสนา พระสงฆ์จะไปไหน จะพูดจะจาอะไรเขาเชื่อ จะหลอกยังไงเขาเชื่อ เพราะเห็นเห็นเป็นตัวพระองค์พระก็เชื่อไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งมาทำ ประดิษฐ์ประดอยมายาสาไถให้หน้าเลื่อมใสขึ้นโกหกหลอกลวงเพิ่มไปอีกก็ยิ่งเลื่อมใสขึ้นไปอีกมีอะไรก็เลยถวาย นักบวชปลอม เกลื่อนกล ในชมพูทวีปสมัยนั้น เป็นเหตุให้พระอรหันต์ที่ท่านยังเหลืออยู่ รีบ รวมตัวกันชำระสาสาง สังคายนา และในขณะเดียวกันพระเจ้าอโศกผู้มีความศรัทธากล้า ท่านจับพระเจ้าอโศกไปสอน ตัวต่อตัวสอนธรรมระหว่างพระพระ ติสสะ โมคคัลลีบุตรติสสะมหาเถระซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นประธานในสมัยนั้น สอนพระเจ้าอโศกอยู่อาทิตย์หนึ่ง สอนเรื่องหลักการหลักเกณฑ์พุทธศาสนา พุทธศาสนาสอนอย่างไร ให้พระเจ้าอโศกเรียนตัวต่อตัว เมื่อพระเจ้าอโศกมีพื้นฐานมี basic และมองเห็นพุทธศาสนาแบบ structure แบบ outline มีโครงสร้างอย่างแน่นหนาแล้วเข้าใจแล้ว มอบอำนาจนี้ให้พระเจ้าอโศก ช่วยชำระสะสาง ด้วยอำนาจของทางบ้านเมืองชำระสะสางพุทธศาสนาให้เจริญ พระเหล่านั้นไม่ได้ไม่ได้มีการศึกษาแต่มันบวชมามากมาบวชเพื่อทำลาย ก็เรียกเข้ามารวมกันทั้งหมดชมพูทวีป ให้พระเจ้าอโศกถามปัญหา ให้พวกนั้นตอบถ้าตอบไม่ได้ตามที่สเปคนี่ ตามที่เรียนมานี่ไม่ถูกนี่แสดงว่าเป็นคำสอนนอกแนว ให้จับสึก โดยพระไม่ต้องทำอะไร ปรากฏว่าพระเจ้าอโศก สอบพระเหล่านั้นตกวันเดียวนึง สึกไปหกหมื่นคน ผ้าเหลืองกองจุนพูนบางภูเขา นี่คือทางราชสถานนั้นได้อาศัยอำนาจ ของมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อศึกศึกพวกนั้นออกไปหมดแล้วก็มีแต่พระดีๆ ก็จึงส่งพระมามาเผยแพร่มาจนถึงประเทศไทยของเรา ถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้หมด หมดแน่ๆไม่มีเหลือการศึกษาของสงฆ์ไม่มีใครสืบ ถ้าไม่สนับสนุนการศึกษา ก็จะขาดศาสนทายาท งานนี้จึงมีชื่อว่าเสขปฏิปทา ข้อปฏิบัติของนักศึกษา เป็นการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของสงฆ์ เพื่อจะได้เจริญเติบโตเติบโตมาเป็นศาสนทายาท ทั้งฝ่ายบรรพชิต ทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ชาวบ้านทั้งสองจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพียงพอต่อพุทธศาสนา จึงจะได้ชื่อเป็นศาสน ทายาท พระพุทธเจ้าของเราท่านเป็นห่วง ภิกษุทั้งหลาย ความห่วงใยของเราซึ่งมีต่อเธอถึงทั้งหลายมีอยู่เป็นประจำว่า ทำไฉนหนอ สาวกของเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา จึงจะเป็นธรรมทายาทผู้รับมรดกทางธรรมเข้าใจหลักธรรมหลักเกณฑ์หลักการที่ชัดเจนนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ความเป็นห่วงเป็นใยของเราซึ่งมีต่อเธอทั้งหลายมีอยู่ว่ามีอยู่ว่า ทำไฉนหนอสาวกของเราจึงจะไม่เป็นอามิสทายาท รับเป็นมรดกทางทางอามิส พอได้อยู่ได้กิน ความคิดเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ยังโคจรอยู่ในจิตใจของเรายังค้างคาใจของเราอยู่เสมอ เรียกว่าสัพพัญญูชนโคจเร โคจรค้างคาอยู่ในหัวใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะให้สาวกทั้งภิกษุทั้งภิกษุณีทั้ง อุบาสกอุบาสิกา ได้เป็นธรรมทายาทคือรับมรดกทางธรรม เข้าใจหลักธรรม นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ชัดเจนถูกต้อง ไม่ฟั่นเฟือนเลือนลางจางคาย นั่นคือการอยู่รอด ของพระศาสนาเป็นไปเพื่อความสุข เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มนุษย์และแก่เทวดาทั้งหลาย งานเสขปฏิปทาของเรามีจุดมุ่งหมายอยู่ตรงนี้ เพื่อเราทั้งหลายได้รับประโยชน์ ได้เข้าใจเพื่อจะร่วมกันรักษาพุทธศาสนาทั้งพระพุทธศาสนานี้มีพลัง พระสงฆ์รุ่นเก่า กับรุ่นใหม่ปีนี้ คือรุ่นการศึกษาแบบดั้งเดิมกับการศึกษาแบบจัดตั้ง มองมองดูแล้ว เกือบจะมากกว่าหรือจะมากกว่าด้วยซ้ำกลับไป รุ่นเก่าแบบเก่า แบบดั้งเดิมแบบพ่อตุลีคือผมเนี่ยนะ แบบพ่อตุลีเนี่ยแบบว่าได้มาห้าปีนี่ นั่งอยู่แล้วมันว่าได้มาห้าปีทั้งคือผมเนี่ยชี้อยู่ เพราะมันไม่ได้เรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีมากนี่คือแบบเก่า แบบไตรสิกขา แต่ถ้าเราไม่บูรณาการ ไม่มารวมกันฝึก ไตรสิกขาด้วยแบบใหม่นี้จะบดบัง ของใหม่จะมาบดบังของเก่า ของเก่าดั้งเดิมจะหมดไปแนวครูก็จะหมดไปไหน สาระอัญญาสิจะไม่มี พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติมีแต่เรียนมีแต่พูด เมื่อนั้นแหละ คำว่ายาคูจะหมด ยาคูแปลว่าผู้รู้อัญญาแปลว่าผู้รู้ รู้อะไรสาระอัญญาสิรู้จักแก่นรู้จักแก่น เพขะอัญญาสิ รู้จักกะพี แต่จะอัญญาสิรู้จักเปลือก เอตัง อัญญารังสมณังภิกขุนัง นั่นแหละชื่อว่าภิกษุชื่อว่าสมณะผู้รู้ อะไรเป็นเปลือก อะไรเป็นกระพี้อะไรเป็นแก่น ของพรหมจรรย์นี้ของธรรมนี้ ศีล สมาธิปัญญา รวมกันเป็นเป็นเป็นลำต้นเป็นตัวพรหมจรรย์ แต่ความหลุดพ้นวิมุตติวิมุตติสาโร วิมุตตินั้นเป็นแก่น สาระมันแปลว่าแก่นที่เรียกว่าแก่นสารแก่นสาร ภาษาบาลีสอเสือสระอารอเรือรอเรือสระสาระ นั่นคือแก่น ไม่ใช่รอลิงนะ ที่ว่าแก่นสารแก่นสาร ภิกษุทั้งหลาย ในพรหมจรรย์นี้ มีความหลุดพ้นเป็นแก่น สมาธิญาณทัศนะมีฤทธิ์มีเดชหูทิพย์ตาทิพย์ตอนนี้ เป็นเพียงกับกับพีเป็นเพียงหม้อหม้อ ศีล ที่รักษาว่าบริสุทธิ์นั้นเป็นเพียงสะเก็ดแห้งๆเปลือกไม่ต้อง ลาภสักการะเสียงสรรเสริญเดินดอง ชื่อเสียงโด่งดังเป็นเป็นเป็นยอดอ่อนๆมันแก่นอย่างเนื้อมันอ่อนๆ เรามานี้ เราเข้าถึงแก่นพอสมควร ถึงไม่ใช่แก่นลึกๆก็ยังแก่นตื้นๆ หลุดนะที่มาในหลุดหลุดพ้น พ้นหนัง พ้นจากกุฏิ แทนที่จะนอนเอกเนกอยู่กุฏิมันหลุดมานั่งสมาธิแต่ตีสองผมเป็นบอก เก่งตัวด้วย อยู่มหาจุฬาไม่ได้มาได้อยู่เจซีแล้วนั่นน่ะ อยู่มหาจุฬาเป็นนางหัวเสาตลาดเบิ่งโทรทัศน์อยู่บอกไอ้สวิงแดงวันนี้สวิงเขียวไว้ พอเป็นเป็นเสาร์อาทิตย์ หลุดได้หนึ่งวันหลุดมาได้ อยู่กุฏิดีๆอยู่กุฏิ ไม่ได้นอนมานอนอยู่ใต้ต้นไม้กลางพื้นดินบนพื้นฟาง นอนกับดินกินกับฟาง เดินมาแต่ตีหนึ่งตีสองมานั่งสมาธิแล้วหลุดพ้นมาจาก อำนาจครอบงำของวัตถุพอสมควร ญาติโยมทั้งหลายก็หลุดมาได้ มีวิมุตติศาลา มีการหลุดพ้นเป็นแก่น หลุดมาจากโลกหลุดมาจากหลานหลุดมาจากเฮือนหลุดมาจากซ่าน หลุดได้จากกระตาหมาน้ำพลังคน แต่เคี่ยวเด้สมปากอยู่อดเอา ให้เพิ่นเศร้าซะก่อนเมื่อหอนแต่โคเคียโคเคียอยู่ในโคก็ได้หลุดด้วยไม่ได้หลุดหลาย ก็นั่นเราเก่งมาก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผ่านการเรื่องการผ่านวัยมานานอายุก็มาก จะเดินจะเหินจะไปจะจะมาจะก้มจะเหยียดจะคู้จะเงย ร่างกายมันแก่ชราโรยจะนั่งโอดุกโอ้ยเป็นเสือทุกทาง ถามมาแล้ว เนี่ย เหี่ยวหนังย่าง ไปมากกระดูกลั่นสั่นบันไหวไปมากกันยังมาได้ ตีหนึ่งตีสอง ละครังลั่น มาก่อนทั้งคู่ตั้งนะ มานั่งสลาบหลังคนหลังงงแล้ว ซึ่งนี่ก็ลุดลุดมานั่งคนซึ่งนี่ ก็ ก็มาคนละคน นี่เดี๋ยวคนเราคนโบราณว่า อัศจรรย์เดโอโอท่องสมันแตก บักกะโปมาพาวสมมันโกโอเดโนพนะ โอท่องนั่นเออเฮ้ โก้ยมันกดกระโปงมะพร้าวขึ้นมางงงงมาแต่เศร้า หนังเข้ามาได้จะไปตีได้อยู่ด้วย หัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำหลัง พูนหัวดำหัวหัวบะเถ หัวดอสลาดเดี๋ยวโก้ยน้ำกดเลยกระลุดขึ้นกันถึงรู้ซ่า มือตัวโก้โก้ก่อนได้มือด้วย มือหัวดำไปก่อนได้ ฟืน ให้หัวดำน้ำหลัง หัวดอเสือก่อนได้เด็ก แล้วข้างตี นี่เพิ่นปลดปล่อย ไปพาไปเปลี่ยนผ่อนคลาย รีแลกชั่น ถึงเวลาตีคอนหามาประมาณไปจุงจุงจังจัก ปานขั้วพนด สิกินได้มันกินได้ตอนกินสิ สิกินหญ้าขันขันใส่ฐานมันต้องเป็นคนหิว คอหน้าไปนั่นลีนหน้าตัวไปทั้งฝนตัวไปทั้งสี่สิกินหญ้า ขั้วพนด คนโบราณเขาว่าหัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำหลัง แมนอยู่ด้วยเนาะคือเนาะ ยังมือเศร้ายังมือแรกนะเบิ่ง ยามตีของตีละครั้ง ที่นี่ก็ลุด วิวุติศาลา เป็นยาคู่ด้วยยาคู่เขาเนี่ย เหมือนกัน จะได้เป็นเสขะหรือไม่ได้เป็นเสขะ ก็จะต้องตรวจสอบต้องวัดกัน ที่เรียกว่าเป็นเสขะหมายถึงนักศึกษาที่แท้ในพุทธศาสนานะ มีความมีมาตรฐานสำหรับตรวจวัด พฤติกรรมได้มาตรฐานจิตใจได้มาตรฐานปัญญาได้มาตรฐานระดับหนึ่งที่ชื่อว่า เสขะบุคคล ทีนี้เราจะไม่แน่หรอกว่าเราจะเป็นเสขะหรือยังยังไม่เป็น ต้องตรวจสอบ วันนี้ไม่ได้ตรวจพรุ่งนี้จะเริ่มตั้งเป้าตรวจละ เพื่อจะจบคอร์สแล้วก็ตัวตัวเอง การศึกษาในพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงผู้บวชเท่านั้น แต่ผู้ที่อยู่ครองเรือน ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์ ก็ต้องศึกษา อย่างของผู้บวชท่านตั้งตั้งชื่อตรงๆว่าไตรสิกขา สิกขาสิกขาเราพูดมาจนไหน ให้เราเข้าใจกันว่าสิกขานั้นเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตว่าศึกษา ภาษาไทยแปลงเป็นศึกษาอันเดียวกันอันเดียวกัน แต่ความหมายเราจะต้อง กระทำให้เข้าใจมากกว่านี้ ไตรสิกขาของนักบวชคือศีลสมาธิปัญญานั้นคือบทศึกษา